สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน พบปะกันกับสาวดำพารวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของสาวดำพารวยทุกท่านค่ะ นะคะที่ ให้กำลังใจสาวดำด้วยดีเสมอมานะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่านคะวันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ วันที่สิบแล้วจ้าสาวดำก็เลยมาเช็คมาเช็คไอ ช่องของของช่องฮานอยนะคะ ช่อง ที่หนึ่ง เต็มแล้วนะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะเต็มแล้ว ช่องที่สอง เต็มแล้วนะคะ ช่องที่สามเหลืออยู่ สิบห้าคนนะคะช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่สี่ สาม เจ็ดสิบห้าสามเจ็ดสิบห้า มันช่องช่องหนึ่งมันมันได้แค่สี่สี่ร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ดคนนะคะ มันเหลืออีกช่องหนึ่งที่เหลืออยู่สิบห้าสิบหกคนนะคะ แต่ว่า เอ่อคือพูดง่ายๆว่าท่านสมัครเข้ามาได้อีกสิบหกคนสิบห้าคนสิบห้าคนนะคะ สิบห้าคนสำหรับผู้ที่จะ อ่าเรื่องเรื่องเรื่องอ่า เข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือซองใหญ่นะคะที่เข้าทุกงวดนะคะ ท่านก็ยังมีสิทธิ์ได้อีกสิบห้าคนนะคะอีกอีกช่องที่ช่องที่สามนะคะได้อีกสิบห้าคนนะคะ มาช่องที่สี่ มาช่องที่สี่ของสาวดำยังได้อีก ยังได้อีก ยี่สิบกว่าคนนะคะ นะคะและช่องที่ห้า ช่องที่ห้าของคุณแม่สาวดำยังเหลืออีก สิบ สิบสองคนค่ะ นะคะก็เลยเอามาบอกแฟนคลับนะคะตามที่คุณแม่ให้คำมั่นสัญญาไว้ก็คือห้าช่อง นะคะเต็มเต็มนี้แล้วคือคุณแม่ก็ปิดปิดเลยค่ะเพราะว่าจะดูแลอยู่ได้แค่ห้าช่องเท่านั้นนะคะ สำหรับแฟนคลับที่จะ ไม่เล่นไม่ซื้อฮานอยนะคะ เราจะซื้อเฉพาะหวยรัฐบาลนะคะ เอาเฉพาะซองใหญ่กับซองสามตัว ตรงโต๊ดซึ่งให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ อ่ะก็รีบสมัครกันเข้ามานะคะ คุณแม่สาวดำก็บอกพูดตรงๆอยู่แล้วนะคะว่าเต็มแล้วก็ปิดปิดเลยค่ะปิดไม่เอาอีกหรือไม่เอาอีกนะคะไม่ไม่เปิดช่องที่หกอีกแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าช่องนะคะ คุณแม่ก็บอกชัดเจนแล้วนะคะลูก ค่ะ สองพัน บาทรีบส่งมาเลยค่ะ ท่านก็ได้ไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะได้อีกแปดเดือนเก้าเดือนนู่นนะคะ เงิน สองพัน นะคะได้ทั้งซอง อ่าได้ทั้งซอง ที่ให้กันมาตั้งแต่แรกแล้วก็จะเป็นเพิ่มซองสามตัวสามตัวตรงโต๊ะให้อีกนะคะ เราไม่ลองไม่รู้คุณแม่ก็พูดสั้นๆพูดแค่เท่านี้นะลูกเนาะ อ่าไม่ได้พูดอะไรมากพูดแค่นี้ลูก นะคะก็มาเช็คแล้วยังได้อีกนะคะลูกทุกคนสมัครเข้ามาเลยค่ะ สองพัน บาทส่งสลิปมาเลยนะคะสาวดำจะได้รีบดึงเข้ากลุ่มวันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ วันที่สิบสองนะคะ วันที่สิบสองก็จะได้เลขอ่าเลขซองที่เข้าประจำนะคะ วันที่สิบสองนะคะ แล้วก็วันที่สิบสาม สิบสอง ได้ซองอ่าที่ให้กันเป็นประจำทุกงวดที่เข้าทุกงวดนะคะ แล้วก็วันที่ วันที่สิบสี่ เปลี่ยนไปเป็นวันที่สิบสี่นะคะตอนแรกอ๋อที่สิบสามแล้วก็สิบสามโอเคขอโทษขอโทษลูก สิบสองกับสิบสามจะได้ซองทั้งซอง เก่าและซองใหม่แต่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ คือกันให้ให้อยู่กันเป็นประจำก็จะมีเลขสองตัวค่ะเลขสองตัวที่เข้าทุกงวดทั้งเลขทั้งเลขวิ่งนะคะ นะคะแล้วเลขสามตัวเลขสามตัวนี้จะไม่มีเลขวิ่งนะคะ และจะไม่มีเลขสองตัวค่ะจะเป็นเลขสามตัวตรงโต๊ดสิบหางที่จะให้เริ่มวันที่สิบหกมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบ เอ่อไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนทุกอย่างจะเราจะไปจบกันที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะลูก ค่ะเหลืออีก เกือบเก้าเดือนน่ะนะคะลูกได้อีกเกือบเก้าเดือนนะคะ นะคะ อ่าก็รีบสมัครเข้ามาก็หมดหมดคือถ้าเต็มเต็มนี้แล้วคุณแม่ยังไงก็ไม่เปิดอีกขอให้จำคำคุณแม่สาวดำไว้นะคะว่าไม่เปิดก็คือไม่เปิดนะคะ ก็เต็มนี้ก็หยุดหยุดทันทีเลยค่ะก็ท่านก็โชคดีนะคะท่านก็ได้ทั้ง อ่าถ้าไม่เล่นฮานอยเราก็ไม่ได้สนใจค่ะสมัครเข้ามาคุณแม่ดึงเข้ากลุ่มฮานอยอย่างเดียวนะคะแล้วก็ซองใหญ่คุณแม่ก็จะส่งเข้าในกลุ่มฮานอยเท่านั้น ลูกก็จะเอาซองใหญ่ก็ไม่เกินวันที่สิบสามทุกงวดนะคะของวันที่สิบหก ไม่เกินนะคะ อ่าไม่เกินนะคะเคลียร์ให้เรียบร้อย อ่าไปซื้อเลยลูกลอตเตอรี่เรียกลอตเตอรี่ก็ไปหาซื้อเอาก็เข้าทุกงวดก็มีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วห้าหางเท่านั้นนะคะ แต่เลขสิบเลขสามตัวตรงโต๊ดก็จะเป็นเลขทั้งหมดสิบหางไม่ว่าจะเข้าตรงหรือเข้าโต๊ดนะคะ มันก็มีอยู่แค่สิบหางเท่านั้นนะลูก เวลาเราซื้อเราก็ซื้อ คูณหกเอานะคะเลขสามตัวน่ะมีอยู่มีอยู่สิบหางเท่านั้นนะลูก ก็รีบๆกันนะคะสำหรับลูกๆที่จะอยากเข้ามาคือถ้าเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มเลยคุณแม่ไม่เปิดอีกจำคำคุณแม่ไว้เต็มห้าช่องนี้คุณแม่ก็ไม่ไม่เปิดอีกนะลูก แล้วพวกลูกก็ตั้งตารอเอาเลยใกล้ๆวันนั่นวันถ้าเป็นวันที่สิบหกลูกก็จะได้วันที่ สิบสอง สิบสาม นะคะถ้าเป็นวันที่หนึ่งก็จะพูดง่ายๆเลยค่ะอีกสามวันหรือสี่วันหวยออกนั่นแหละซองใหญ่ก็จะได้ทันทีทั้งสองซองนะคะทั้งสามทั้งซองสามตัวทั้งซองสองตัวทั้งซองวิ่งก็อยู่ในไอ เลขวิ่งจะอยู่ในชุดสองตัวนะลูกเหมือนเดิม แต่เลขสามตัวก็จะเป็นชุดแรกของเดือนมีนาเนี่ยนะคะเริ่มจากเดือนมีนานะลูกนะขอให้เข้าใจตามนี้นะคะ เข้าใจตามนี้ลูกคุณแม่พูดคำเดียวจบรู้เรื่องชัดเจนนะคะ อ่าแล้ว สองพัน บาทเหมือนเดิมค่ะ สองพัน บาทเหมือนเดิมส่งสลิปเข้ามาหาคุณแม่ สาวดำพารวยนะคะก็คือ add ไลน์เข้ามาศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดนะคะ สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดเท่านั้นค่ะ add ไลน์เข้ามาค่ะ นะคะ อันนี้เลขใครอ๋อ อ๋อ นะคะ ไปทิ้งไว้นี่นะคะท่านผู้ชมอ่ะเลขเลขสองตัวของแม่ละไมนะคะ อย่าว่าแม่ละไมคุณยายละไมดีกว่าเนาะเพราะว่าท่านอายุมากแล้ว จดเลยนะคะจดเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีเลขห้าสี่แม่ละไมนะคะแม่ละไมเพิ่งให้มางวดแรกนะคะท่านก็เป็นคนที่เอ่อทำหวยเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะแต่สาวดำไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้จักท่านนะคะกับ อีกคนหนึ่งที่รู้จักแล้วก็ไปเขียนมานะคะมาเขียนมาว่าเอามาให้สาวดำให้ลงช่องให้นะคะ คุณแม่ละไมหรือคุณยายละไมนะคะห้าสี่ เก้าสี่ หนึ่งสี่ สามสี่ สี่แปดค่ะ นะคะ ห้าสี่ เก้าสี่ หนึ่งสี่ สามสี่ สี่แปดมีห้าหางค่ะที่คุณคุณยายละไมให้ คุณยายละไมให้นะคะท่านผู้ชม ก็จดไว้นะคะจดหรือยังคะ นะคะห้าสี่เก้าสี่สามสี่หนึ่งสี่และสี่แปดค่ะของคุณยายละไมนะคะจดชื่อท่านไว้ด้วยนะคะคอมเมนต์ไว้นะคะแกเพิ่งให้มางวดแรกนะคะ ให้กับเพื่อนบ้านมาค่ะเพื่อนบ้านเอามาให้ สาวดำบอกว่าช่วยเอาลงช่องเลยสาวดำว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้ใครเนี่ย เป็นเลขอะไรเลข อ๋อ โอ้ก็เขียนตัวน้อยโพดนะคะ ลุงสมปอง ลุงสมปองนะคะคุณลุงสมปอง คุณลุงสมปองให้ให้มาที่หนึ่งแปดเก้า ศูนย์แปดเก้าสองหางนะคะหนึ่งแปดเก้าศูนย์แปดเก้าเลขสองตัวให้มาที่ เก้าศูนย์แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์แปดศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์แปดศูนย์แปดสี่แล้วก็เก้าสี่ หกสี่หกเก้าจ้ะท่านผู้ชม มันจะเลขสูงสูงวันนี้นะ เอ่อเมมชื่อท่านไว้ด้วยนะคะว่าของใครเข้าอันนี้ของคุณลุงสมปองนะคะ คุณลุงสมปองก็ให้มา อ๋อท่านมา เขาก็มาฝากไว้กับแถวนี้นะคะทำช่องหวยมีแต่สาวดำนะคะ อ่าใครก็ได้หวยมาจากไหนเขาก็จะมาฝากไว้ให้เพราะสาวดำไม่ค่อยได้อยู่บ้าน อ่า บอกแล้วนะคะคุณลุง อ่าคุณคุณตาคุณตาสมปอง นะคะคุณยายละไม บอกแล้วนะคะ บอกแล้วบอกแล้วค่ะบอกแล้ว วันนี้สาวดำมาส่ง มาส่งไอ้นั่นค่ะมาส่ง ครีมนะคะ เออมามาส่งแป้งค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาส่งแป้งนะคะ เอามาถึงไอ้นี่ละ ถึงไปรษณีย์แล้วโอ้ย มาส่ง ไปส่งแป้งส่งครีมให้แฟนคลับนะคะ มาถึงไปรษณีย์แล้ว ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ทำงานหลายอย่างสาวดำ <laughs>